สวัสดีค่ะ ออกมาแถลงชี้แจงให้โลกวันนี้และนางกองกิ๊ก โชว์ความตอแหลหน่อย ออกมาแถลงชี้แจงให้โลกวันนี้และนางกองว่ากิ๊กริว บทบาทพลิกแพลงว่าจะแสดงให้ชิวแต่ยันนะคุณนิวเดียชันหัวหน้ากำหนดว่ารับบทต่อเนื่องเขาให้เล่นในเรื่องตอแหล ตบตีแย่งผัวไม่กลัวพ่ายแพ้ว่าบทไหนก็แลทั้งนั้นว่าน้องแป้งออกมาแล้วบรรดาพ่อแม่น้องแป้งออกมาแล้วบรรดาพ่อ แม่ เชื่อเธอ ตอแหล โหดไหม โอ้โหเดี๋ยวนะเห็นอะไรแดงๆนี่เรียกให้หนูไปด้วยเลยเหรอเนี่ย มันจะดีนะ หัวหน้าคะพอดีว่าผู้ชายเรียกให้ลงไปรับรางวัลให้ลงไหมคะเนี่ย อุ้ยเงียบกริบเลยสงสัยจะลงไม่ได้ ขอบคุณนะคะขออนุญาตนะคุณพี่คะ คุณพี่เรียกหนูจริงไหมคะ
อ่ะจัดไป
อะไรนะลงได้ใช่ไหม
ไป
อ๋อจับมือหน่อยค่ะ เดี๋ยวลงไปนะคะ
โชว์ความน่ารัก
ไหนจ้าแม่อ๋อขอบคุณค่ะ ป้าป้าค่ะ คืนนี้ป้าพากี่คนป้าป้าค่ะพอนั่งแล้วทุกคนได้ไหม ไม่ให้ตังค์ละตังค์อ่ะ ไม่ห้องอะไร ถามหน่อยได้ไหมอุ้ยทางไหนดีเนี่ยมีผัว ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ ป้าป้าค่ะ คืนนี้ป้ามาเดินจังป้าป้าค่ะ คอยป้านานจังนั่งง่วงป้าเชื่อไหมไม่ได้มาไล่สักพวง หิวจนแสบสวง พ่อเขาห่วงคอยมา ขอบคุณนะคะผู้ใหญ่บ้านนะคะเดี๋ยวก่อนนะพี่นะพี่หยุดแป๊บหนึ่ง
อ้าวเฮ้ย
พี่หยุดแป๊บหนึ่ง ผู้ใหญ่คะ หนูลงมาตั้งไกลเนี่ยให้หนูแบงค์เดียวเองเหรอคะ เออเอาแล้ว ยืนมองหน้ากันแล้ว หนูเดินมาไกลมากเลยนะเนี่ย
ขอบพระคุณนะน้ำใจที่มอบให้ ให้เธอครับเป็นยาบำรุงความตอแหลของเขา
ถามสั่งอะไรหรือยังเอาแหมรู้ใจ ขอบคุณค่ะ ฮะผู้ช่วยหมู่แปดครูนายขอบคุณมากเลยค่ะน่ารักมากผู้ใหญ่บ้านว่ายังไงผู้ใหญ่บ้านขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่บ้านว่าไงคะ อ๋อนี่ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าผู้ช่วยให้แล้วสองร้อยผู้ใหญ่บ้านให้เท่าไหร่คะเนี่ยอ๋อให้ร้อยหนึ่งขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณคุณพี่ด้วยนะคะ อะไรนะคะ ว้าวตอแหลตัวจริงเลยคุณต้องดีใจใช่ไหมเนี่ยขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะ เฮ้ยเฮ้ยมีอีกไหมคะยกมือค่ะเดี๋ยวเดินไปหา เฮ้ย จ๋า เปลี่ยนเพลงได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะมีอีกไหมคะ ผู้ช่วยหมู่หนึ่งอยู่ไหนเอ่ยผู้ช่วยหมู่หนึ่งผู้ช่วยส้มผู้ช่วยส้ม อยู่ไหนอยู่ไหนยกมือเลยค่ะผู้ช่วยส้มอยู่ไหนคะ เอ๊ะทำไมเก็บมือเงียบเลยเนี่ย ไหนไหน ผู้ช่วยส้มอยู่ไหนคะอ๋ออยู่นี่นี่เอง ขอบคุณนะคะ วักเลยค่ะคุณพี่ มีผู้ช่วยหมู่ไหนอีกไหมคะจะได้เรียกทีเดียวเลย จ้าได้ค่ะถ่ายรูปได้ค่ะ
ขอบคุณนะครับที่สนับสนุนความตอแหลของน้องแป้ง บุ๋ย
ขอบคุณค่ะ อ่าฝากบอกน้องนายด้วยเดี๋ยวเจ็บนะคะพี่นายคะเรื่องนี้แป้งจะไม่ยุ่งนะคะ อุ้ยจ๋าคุณแม่ไหนใครเรียกคะอุ้ยตายแล้วคุณแม่คะเดี๋ยวจะหาว่าล่าช้าเสียเวลาเดี๋ยวหนูจะบอกให้นะคะว่าวันนี้หนูเล่นเป็นตัวอะไร
ไม่เป็นไรแม่ลงไปติ๊บรวม
เฮ้ย ดิฉันเองนะคะคุณแม่คะเป็นสาวบ้านนอกคอกนาค่ะทุกวันนี้แอบรักผู้ชายอยู่คนหนึ่งค่ะคุณแม่แต่หนูเนี่ยคิดอยู่ว่าหนูจะบอกผู้ชายคนนั้นดีไหมถ้าเกิดว่าหนูไม่บอกเนี่ยมันน่าเกลียดใช่ไหมคะคุณแม่คะแต่ว่าหนูเป็นกุลสตรีไงถ้าเกิดหนูบอกไปทำยังไงคะอายเขาเลย ขอบคุณค่ะ พูดเหนื่อยและหยุดได้ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องสาวนะคะโตไปให้ตอแหลเหมือนพี่เลยนะ หยอกหยอกเอาหน้าตาพี่ไปก็พอนิสัยไม่ต้องนะลูกนะ ทุกวันเนี้ยค่ะคุณแม่อุ้ยยังไม่หมดดีจังเลยรู้งี้กูเล่นนี่ทั้งสองสามคืนก็ดีเนี่ย ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะอุ้ยอุ้ยพี่หน้าตาสวยจังเลยอะแปะให้อีกสักสองร้อยได้ไหมคะ อุ้ย โอ้โหแล้วหน้ากระส่งหน้าดูเลย มีอีกไหมคะคุณแม่เอามีอีก ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลด้วยนะคะ เยลมในตอนสาวสาวผิวขาวตากลมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไปอายุแก่ได้ทำไมตาพอดีมี ตรงละจังละองค์อายุกายละชังละเช้าเรียงรายไม้ไปอยู่ของพี่ ว่าลมน้ำก็มันไม่ยามราตรี ที่เล็บโสพีเลยออกมาที่แห่งลำ ชีวิตยายแหลมนั้นนะ ต้องพึ่งอาภาเสียงเพลงยอมจำ ฟังแกเราความรักยังจำมักแกสู้ทนหากว่าเสียงงามไม้ลืมคือรองเท้า ยืนละเลงอะไรรำทำเพลงให้เป็นจังหวะดีดี มายกยายนะซ้ายเอวก็มีว่าซ้ายทีขวาทีคือละกี่สตางค์ ร้องเพลงยายแหลมน้องเต้นเพลงหักคอไอ้เพชร ชื่นใจชื่นใจ โอ้ ฮะอ ฮะอ ฮะอฮะอ ละนา แอบรักผู้ชายอยู่คนหนึ่งค่ะคุณแม่แอบรักพี่ไพวันวันนี้ตั้งใจเอาไว้จะไปบอกรักพี่ไพวันถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นผัวเดี๋ยวหาแถวนี้ผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่าเพิ่งไปไหนนะผมยังไม่ได้ผัว พี่คือพี่คือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตายแล้ว
เปิดไวเลสพระเอกหวานใจในเฉลิมเกียรติด้วยนะครับ
รู้สึก ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลออนไลน์ด้วยนะคะอุ้ยตายแล้วค่ะเป็นไงคะแม่สนุกไหมคะวันนี้ร้องเพลงเยอะไปหน่อยขออภัยค่ะน้องไนท์แต่งตัวไม่ทัน ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่เดี๋ยววันนี้จะไปหาพี่ไพวันไปบอกรักพี่ไพวันถ้าเกิดว่าไม่รับรักเดี๋ยวเห็นดีกันไปแล้วจ้ะ